โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ พามาชมสวนที่ริมคลองกันฮะนะนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ หลายคนคงรู้จักดีฮะ เนี่ยผักอีเลิศนะหรือว่าใบชะพลูนั่นเอง นะก็ถือว่า เป็นผักที่มีรสชาติอร่อยนะ ไม่ว่าจะทำเมนู อะไรก็อร่อยนะ กินสดๆก็ได้นะเนี่ยนะทำเป็นเมี่ยงนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันพุธนะตื่นเช้ามาก็ กาแฟสักแก้วหนึ่ง นะ มาชมธรรมชาติกันเมื่อคืนก็ <coughs> รู้สึกว่าฝนตกนะฝนตกตอนดึกๆมีไฟดับซะด้วยโอ้โห ไม่ไหวฮะที่นี่ไฟดับบ่อยเหลือเกินนะ แต่ว่าก็ ไฟก็มาตอนดึกๆนะสักพักหนึ่งนะ เช้ามาชมบรรยากาศริมคลองฮะสดชื่นฮะนะ <coughs> มองไปทางไหนมันก็ สดชื่นหัวใจฮะนะ ดูแลสบายตา ดูฮะต้นไม้มีดอกสวยๆฮะต้นสัก ต้นมะพร้าว บรรยากาศดีๆเลย เช้านี้พามาดูผักที่ ปลูกอยู่ริมคลองนะ ปลูกแบบธรรมชาติฮะ ปล่อยให้เขาเกิดแบบธรรมชาตินะ ช่วยให้คลุมดิน นะ เนี่ย ก็ บ่อยครั้งที่ น้องเขาไปหาเห็ดหาอะไรมาทำกับข้าวก็จะมาเอา มาขอผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะ <coughs> เนี่ยเราปลูกคลุมดินไว้แบบนี้เลย ไม่ต้องดูแล ก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ ร่มรำไรใต้ร่มมะม่วงเนี่ย นะ สุดยอดเลยฮะ หลายคนคงเคยทำ กับข้าวที่ ใช้ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูเนี่ยอร่อยมากนะหอมมากรู้สึกว่ามัน แบบ อร่อยถึงใจอ่ะนะผัดปลาไหลผัดไอ้ แกงคั่วหอยอะไรเงี้ยนะแกงอ่อมก็อร่อยนะ หรือไม่ก็ กินกับเมี่ยงเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดเลย นะเนี่ย ปลูก ทิ้งไว้ปล่อยให้เขาเกิดเองในธรรมชาติแล้วก็คลุมดินไม่ให้ ดินมันไหลดินมันชะลงคลองนะ นี่แหละ บางที่เนี่ยเขาเก็บขายกันเลยนะ แต่ที่นี่เราก็ไม่ได้ไป อะไรขนาดนั้นนะ ใครอยากจะ เอาไปกินใครอยากจะเอาไปปลูกเอาไปอะไรก็มาขอกันได้เลยนะเนี่ยไผ่เลิศงามมากเลย นี่แหละบรรยากาศยามเช้าก็ พามาจิบกาแฟชมธรรมชาติสวยๆริมคลองนะ แล้วก็พามาดูสวนผักของน้าเล็กแบบธรรมชาตินะฮะ เราไม่ต้องไป ปลูกแบบ ขุดดินอะไรที่มันมากมายให้มันเหนื่อยนะ ปลูกให้ธรรมชาติได้เขาก็อยู่ของเขาเองได้แล้วก็สวยงามด้วยนะ นั่นแหละ อ่ะสำหรับเช้านี้ก็ จิบกาแฟกันอย่างมีความสุขที่ริมคลองกัน